สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นี่คือน่าน59ครับข้าวเหนียวนาปี พันธุ์น่าน59เบอร์17มื้อนี้เป็นวันที่3พฤศจิกายนครับ ก็ แก่หลายแล้วครับใกล้สิได้พอเกี่ยวแล้ว ข้าวน่าน59เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวต้นเตี้ย ให้ผลผลิตก็สูงพอประมาณ ต้นเตี้ยแต่ว่า ฮวงมันใหญ่ยาวดีอยู่ครับต้นน่าน59พันธุ์ที่ ต้านทานโรคได้ดีคือกัน โรคใบติดใบไหม้ ข้อฮวงหักนี่ก็ ต้านทานได้ดี เป็นข้าวพันธุ์อีกพันธุ์หนึ่งที่ น่าปลูกอยู่ครับข้าวเหนียวนาปี เพราะว่าเป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูง แล้วก็มีรสชาติที่หอม นุ่ม คือกับข้าวกข 6ล่ะครับเพราะว่าเพิ่นพัฒนามาจากข้าวกข 6ข้าวเหนียวกข 6เพราะว่ามันมีข้อดีคือมันบ่เฮ็ดให้ล้มเพราะว่ามันต้นเตี้ย ผลผลิตได้หลายกว่าข้าวกข 6นะครับ เม็ดก็สีคือกัน ขนาดกับพอๆกันกับกข 6ก็คือ อันนี้ ดีกว่ากข 6ครับมันได้หลายกว่าบ่เฮ็ดให้ล้ม ปลูกที่ ส่ำใดส่ำหนึ่งมันก็บ่ล้ม เพราะว่ามันต้นเตี้ย แต่ ความสูงแค่ประมาณ100ถึง110 120นี่แหละครับ เตี้ย เลยบ่ล้ม ใกล้พอเกี่ยวแล้วครับข้าวเหลือง แต่ว่าใบมันออกสีส้มๆครับเวลาแก่มา หอมคือกข 6ล่ะครับ ยามนึ่งยาม มันสุกมาแล้วกลิ่นหอม นุ่ม การเก็บเกี่ยวก็สะดวกสบายครับ รถเกี่ยวนี่ ชอบ มักหลายการเกี่ยวข้าวเตี้ย เพราะว่าข้าวเตี้ยข้าวสูงรถเกี่ยว เขาก็เก็บราคาเดียวกันครับ ที่บ้านผมเก็บไร่ละ800ครับอุดรธานี อำเภอกู่แก้ว เก็บไร่ละ800 ข้าวสูงก็800 ข้าวต่ำก็800 ข้าวล้ม900 นั่นแหละ แต่ราคาข้าวบ่ขึ้นเลยครับ ข้าวราคาปีนี้ก็ว่าสิขึ้น สิแพงก็บ่แพงคือเก่าครับ ก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องขายดอกครับ เพราะว่าผมปลูกไว้กินในครอบครัวครับ ในครัวเรือน เหลือจั่งขายครับผม ก็เลยบ่ได้คิดเรื่องราคาตลาดปานใด และอีกพันธุ์หนึ่งที่อยู่ข้างๆ กันนี่ให้เบิ่งกับความแตกต่าง พันธุ์นี้คือหอมขาววิสุทธิ์ เป็นข้าวเหนียวนาปีคือกัน ที่เพิ่นพัฒนาขึ้นมาใหม่คือกัน โดยอาจารย์ตุลางมาเป็นคนที่พัฒนาสายพันธุ์นี้ขึ้นมา ข้าวพันธุ์นี้สุกช้าครับ แก่ช้ากว่าข้าวน่าน59 ก็มาให้พี่น้องเบิ่งเพื่อว่าเป็นทางเลือก เพื่ออยากได้ข้าวปลูกที่มันอายุเก็บเกี่ยวเร็ว หรืออยากได้เก็บเกี่ยวช้า ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ ตามความพอใจ ตามสภาพดินฟ้าอากาศของบ้านพ่อแม่พี่น้อง ข้าวหอมขาววิสุทธิ์นี่ก็มาใหม่ครับ เพิ่งทดลองปลูกปีนี้ เพิ่นว่าหอมขาวนุ่ม ให้ผลผลิตสูง สูงถึง 1,200 กิโลต่อไร่ว่าซั่นเพิ่นว่า แล้วแต่สภาพดินน้ำเด้อครับเด้อ สภาพดิน การดูแลรักษาก็บ่เท่ากันทุกหม่องดอกครับ ผมก็มาทดลองปลูกเบิ่งปีแรก นี่เพิ่งสิถอกออกมาครับ น่าน59ก็สิพอเกี่ยวแล้ว ข้าวหอมวิสุทธิ์เนี่ยก็มีอยู่ 2 ไร่ น่าน59ก็ประมาณไร่กว่าๆ นี่แหละครับ